รายการเราวันนี้สนองปีวัฒนธรรมไทย เพื่ออนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมพื้นบ้านของไทย
เจอละฝรั่งมังค่าเข้าไปจ๊ะจ๋าละเจรจาพาที ส่งยิ้มละให้หวานหวานจ่อยอย่าทำท่าเหงาหงอยเดี๋ยวเขาจะถอยผละหนี เงินดอนจะได้ไหลเข้าไทยถ้าเขาไม่ชอบใจเดี๋ยวเขาจะไปเกาหลี
เปิดเวทีนี้ด้วยสิ่งเหล่านี้ สนองรองรับนโยบายรัฐบาลชัดเจน
โอโอละปักใต้บ้านเรา โอโอละปักใต้บ้านเราเรามีน้ำมีเขาและทะเลกว้างไกลอีไปไหนกับใต้บ้านเราละอีไปไหน กับใต้บ้านเรา ลีลามโนราแท้เลยค่ะพอเราร้องอย่างเงี้ยเด็กรุ่นใหม่เขาจะเบื่อเขาบอกไม่เพราะเลยเขาชอบอะไร ดุกดิกกันอย่างนี้ดุกดิกดุกดิก แม่อะไรนะกระยุกกระยิกอะไรของเขาไม่ทราบจริงๆไม่เชยเลยหนูทั้งหลายเพราะอะไรคะขออนุญาตพูดเป็นทางการหน่อยวัฒนธรรมประกอบด้วยคำว่าวัฒนากับธรรมะ วัฒนะแปลว่าเจริญธรรมะแปลว่าสิ่งดีงามวัฒนธรรมแปลว่า สิ่งดีงามที่เจริญแล้วมีอะไรเชยเหรอ นี่ มีอะไรเชย ไม่เชยเลยยกตัวอย่างให้เห็นชัด แม้แต่รัฐธรรมนูญฉบับสสร รู้จักไหมคะ รู้จักไหมสสรรู้จักไหม นั่นแหละพี่น้องเอ้ยรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุดมีบัญญัติไว้ดีจังเลยค่ะมาตราที่69เขียนไว้ว่าหน้าที่ของปวงชนชาวไทยคือรักษาวัฒนธรรมไทยให้สมดุลและยั่งยืน โอ้โห สมดุลแปลว่าอะไรเมื่อกี้กราบเรียนถามอาจารย์แม่แล้วต้องอ่านว่าสมดุลยืนยันเลยนะอ้างอิงพจนานุกรมฉบับเคลื่อนที่ <laughs> นะคะ สมดุลค่ะคุณแม่ขาแปลว่าไม่ซ้ายจัดไม่ขวาจัดนี่คือสมดุลยั่งยืนคืออะไรยั่งยืนคือไม่ชั่ววูบไม่ชั่ววาบไม่ประเดี๋ยวเดียวต้องตลอดกาลนานเทินนี่ นะคะวัฒนธรรมไทยนะคะมันมีเสน่ห์เห็นเสน่ห์เหมือนที่ฉันเห็นไหมยกตัวอย่าง แม้แต่การจีบกันเนี่ย คนโบราณเวลาจีบกันนะเขาจะเจอกันที่ลานนวดข้าว แค่พอเจอปั๊บอย่างที่ฉันเห็น คุณลุง แล้วคุณลุงอยากจะจีบพะเยา <laughs> สมมุตินะสมมุตินะคะอยากจะจีบพะเยาสมัยโบราณคนไทยนะคุณลุงแค่ร้องเพลงใกล้เข้าไปอีกนิดอะไรวะชิดชิดนะเข้าไปอีกหน่อยพะเยารู้แล้วว่าลุงจีบ พะเยาก็จะทำเฉยๆแล้วก็ไปบอกแม่ว่าเข้ามาจีบหนูแน่นะคะแค่นั้นแต่ถ้าลูกใหม่ทำไมคะอัฐพีจะไปขอไปขอพอจะว่ายังไง น้องสุดแสนดีใจ ถ้าพี่ไปขอน้องจริงๆให้ท่าให้ท่านะคะ
สมัยก่อนก็ต้องไกวเปลใช่ไหมคะกาวาวเอ้ยออกไข่ ให้กา ฟัก แล้วก็ไกวไปนะฮะแม่กา ลงรัก นึกว่าลูกในอูทร นอนไปซะลูกแต่สมัยนี้มันไม่อย่างนั้นนะคะมันไกวเพลเนี่ยอุ้มโดเตรฮัลเลฮัลเลฮัลเลเอาโก้โก้โก้ฮัลเลฮัลโอ แล้วลูกมันจะไปหลับได้ยังไงคะลูกมันจะลุกขึ้นมาเตะบอลพอหาบอลไม่เจอมันจะลุกมาเตะแม่เอาสิ ก็ไหนบอกจะกล่อมให้มันหลับกล่อมให้มันหลับแล้วมันอุ้มโดเตรมันจะไปหลับได้ยังไงเพลงมันเร้าอารมณ์ใช่ไหมคะ เพราะนั้นเนี่ยประเพณีไทยถึงบอกดีมากนะสอนลูกนะ กล่อมก็เพลงที่มันทำให้อารมณ์เย็นนะคะพอลูกโต ให้รู้จักเล่นโอ้ภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยนะคะไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองมากมายเลย ก้านกล้วยไงแม่เอาใบตองมานี่ห่อข้าวต้มมัดเสร็จแล้วก้านกล้วยมาก็นะฮะฝานให้ไปเล่นยิงปืนมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องซื้อปืนจริงๆมายิงปั้งปั้งปั้งตายเป็นแถวอ่ะเข้าคุกเข้าตารางไปนะใช่ไหมคะเอาธรรมะกาบกล้วยวิ่งไปกลับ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 ตีเข้าไปตีก้นตัวเองเข้าไปสนุกและลูกก็ได้ออกกำลังกายเหงื่อก็ไหล นะเดินกะลาเคยเล่นกันไหมคะปูนนี่คงเคยนะฮะเนี่ย เดินกะลากุ๊บกับกุ๊บกับและเป็นไงฮะฝ่าเท้าเราเป็นจุดรวมใช่ไหมที่เลือดลมจะดีอ่ะสมัยนี้ทำอะไรมันไม่ได้วิ่งไม่ได้เดินละค่ะแม่ จะเอาธรรมก๊อต แม่จะเอาเกมกดเกมต่างๆไอ้ที่นะอะไรอ่ะเอามาโยกของมันอ่ะบุ้มมั่มบุ้มมั่มน่ะ ไอ้รถยนต์อีกใช่ไหมฮะมันฝึกหัดขับขี่นะชนกันปึ้งหมดเกมไม่เป็นไรเริ่มต้นใหม่ได้แต่พอมันโตมันไปขับจริงๆพอชนเปรี้ยงมันบอกมึงลุกขึ้นมาใหม่มาใหม่มาได้ไหมไม่ฟื้นแล้วลุกขึ้นชาติหน้านู่นสิ เอาแล้วมาเล่นธรรมกอสแพงก็แพงพ่อแม่ก็ตามใจลูกซื้อให้เอาไปโรงเรียนไม่เป็นอันเรียนการเรียนก็เสียแทนที่เราเป็นแม่เนี่ยต้องให้สติลูกบอกลูกไม่ใช่ไม่ให้ไม่ให้แต่ต้องมีเหตุผลนะคะแพงก็แพงลูกนะและแม่ก็ไม่ค่อยมีเงินนะ เอาเงินไว้ส่งเสียให้ลูกเรียนดีกว่าวันก่อนมีมาคนนะคะมาร้องไห้โฮโฮอะไร ฮิเดะ ฮิเดะตายเราก็เอ๊ะฮิเดะนี่เป็นญาติข้างไหนอะลูกนะ แล้วแม่เขาก็ด่าเนี่ยอาจารย์จัดการทีนะคะโทษนะคะบอกฮิเดะเป็นพ่อเป็นแม่แกได้ไงฮะร้องไม่หยุดเนี่ยนั่นสิคะเป็นใครลูกฮิเดะเขาเป็นทุกอย่างในชีวิตหนูค่ะ แล้วทำไมต้องร้องไห้ล่ะลูกเขาตายค่ะเป็นอะไรตายลูก เป็นเขาบอกเป็นอะไรนักร้องวงอะไรของญี่ปุ่น X Japan ใช่ไหมโอ้แล้วก็แม่ก็ด่าว่าเขาใหญ่เลยเราก็บอกอู้ไม่ได้คุณแม่เราต้องร่วมสมัยต้องเข้าใจลูกคุณแม่ไม่มีเวลาให้ลูกลูกก็เลยเอาเทปนักร้องมาแล้วก็ติดนักร้องสิเพราะนั้นอย่าโทษเขาอย่างเดียวไม่ได้เพราะนั้นเชื่อเถอะนะสมัยเราปู่ย่าตายายพ่อแม่เราเลี้ยงมาเนี่ยเลี้ยงแบบภูมิปัญญาของคนไทยเนี่ยนะ พ่อแม่มีเวลาให้ลูกรับรองลูกไม่เสียและไม่ลูกจะไม่รักคนอื่นมากกว่าแม่เราค่ะ
พระเจ้า ปลื้มขนาดนะเจ้า เพราะว่ามีวิทยากรรวมบนเวทีนี้อายุครบ 2,000 ปีพอดีนะเจ้า โอ้
หนูไม่เกี่ยวหนูผู้ดำเนินรายการ
ไม่รู้ว่าที่ไหนจึงเอาข้าเจ้ามาร่วมกลุ่มได้จริงๆค่ะเจ้านี่อยู่ในกลุ่มโต๊ะคารมมัธยมศึกษานะเจ้า
ก็อยู่กับผม
แต่ก็นับว่าเป็นเกียรติกับชีวิตจริงๆนะเจ้าจะอู้คำเมืองอีกเมินก็จะเมื่อยนะเจ้าเมื่อกี้อาจารย์ว่า เล่นหมานะเด็กๆเขาเลิกเล่นกันไปแล้วนะเจ้าไม่จริงนะเจ้าเรื่องของการเล่นม้ายังมีอยู่เจ้าแต่ว่าเล่นอยู่ในรถ10 ล้อเจ้าขับไปเล่นไปขับไปเล่นไปเจ้า เศรษฐกิจยุคนี้นะเจ้ามันน่าสงสารนะเจ้าทำให้วัฒนธรรมมันถดถอยจริงๆแล้วเนี่ยนะคะวัฒนธรรมไทยเนี่ยใครๆก็รับได้รับได้ฝรั่งเนี่ยอู้รับดีนักหนาแต่คนไทยบางคนเท่านั้นนะคะที่รับไม่ได้ไม่รู้มันเกิดมาในแผ่นดินไทยทำไมนะคะอย่างเช่นเรื่องของรอยยิ้ม และไมตรีอันดีงามเนี่ยนะคะเมื่อก่อนนี้เนี่ยนะคะคนไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็น land of thousand smiles รอยยิ้มหายไปน้ำใจก็ยังหายไปด้วยนะคะบนรถเมล์เดี๋ยวนี้แม้กระทั่งคนท้องแก่9 เดือนยังต้องยืนเลยค่ะ ไม่ทราบใครขโมยน้ำใจของคนไทยไปที่ไหนหมดนะคะ
โอ้โห
อาจจะเป็นเพราะว่าตึกยิ่งสูงขึ้นฉันใด จิตใจของมนุษย์มันยิ่งต่ำลงต่ำลง
โอ้โห
ลูกศิษย์มาว่าครูแก่ ขอให้มันแก่ ไปเรื่อยๆถ้าพูดคำว่าวัฒนธรรม และก็พูดว่าใครๆก็รับได้เรื่องจริงค่ะ เพราะวัฒนธรรมไทยของเราเนี่ยมันหมายถึงความเจริญงอกงามฝรั่งมาเมืองไทยหวังจะเอาภาษาท่านจำไว้เลยนะคะถ้าประเทศชาติใดสูญสิ้นภาษาชาตินั้นสิ้นเอกราชอธิปไตยและวัฒนธรรม เรายังเหลือวัฒนธรรมคือภาษานะท่าน เราไม่พูดภาษาอื่นเลยนอกจากภาษาไทยถ้าใครมาถามว่าไทยเคยเสียเอกราชไหมท่านบอกไปเลยว่าไม่เคยนักเรียนเรียนกันสมัยนะคะว่าเคยเป็นเมืองขึ้นพม่าไหมบอกไม่เคยแล้วตอนนั้นอะไรเสียทีเฉยๆเท่านั้น
ต่อมาฝรั่งคืออังกฤษก็เข้ามากะจะฮุบไทยด้วยการสอนภาษาซะก่อน เริ่มจ้ะคนมาสอนชื่อนาย แรงกินเราเรียกเขาเลยไอ้แรงกิน คุณแรงกินบอกทำไมชื่อกูเพี้ยนงี้วะเราก็บอกไม่รู้สิแรงกินก็แรงกินน่ะแรงกินแปลว่าอะไรไอ้พวกกินหมาเน่า อีกคนมาชื่อฮันเตอร์บราวนี่เราก็เรียกเขาในหันแตรบัลลนี อันนี้ยังเพราะหน่อยเขาก็ลงมือสอนเลย commercial กรรมจนมีอะไรนะกรรมจน telegraph โอ้โหแต่แลบแก็บง่ายเลยคำนี้ง่ายมาก เขาก็บอกขออีกคำนะ ไอศครีมโอ้โหมันเลยไอติม ฝรั่งกลับเลยบอกว่า ไม่เอาละ คุณยุ่นเหมือนกันคุณยุ่นมาถึงก็บังคับให้เราเรียนภาษาญี่ปุ่นท่านที่เคารพค่ะถ้าผู้นำประเทศนะและองค์พระประมุขของชาติคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 พระองค์ทรงขอให้ประสานประโยชน์ด้วยการแลกวัฒนธรรมกันคือภาษาเขาเรียนเราเราเรียนเขาแต่เขาจะบังคับให้เราพูดภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวไม่ได้ถ้าตอนนั้นนะคะเราไม่มีผู้นำประเทศไม่มีประมุขประเทศที่ชาญฉลาดปราณนี้ลูกชายต้องชื่อทัตสึโอะกินดะ ลูกผู้หญิงต้องชื่อมิชิโกะตะกละ เพราะภาษาญี่ปุ่นมาลงอาอาตาตาอย่างเงี้ยใช่ไหม
ที่อาจารย์แม่ซึ่งเป็นอาจารย์มีลูกศิษย์มาทั่วประเทศขึ้นมาพูดด้วย เสน่ห์ของภาษามันในลีลาจริงไหมคะภาษาที่อาจารย์ใช้คือภาษาไทยลีลาที่อาจารย์พูดเป็นลีลาของผู้หญิงไทยเชยไหม ไม่เชยเลยมันไหม เพราะอะไรคะเพราะมันมีเสน่ห์ลึกซึ้งของภาษาที่มีความจริงใจจะให้กับลูกศิษย์ดังคำที่ว่าถึงเป็นครูรู้วิชาปัญญามากไม่รู้จักใช้ปากให้จัดจ้านเหมือนเต่าฝังนั่งซื่อฮึรำคาญวิชาการมากเปล่าไม่เข้าทีอาจารย์แม่ค่ะ นี่ ริกกี้มาตินมาออกรายการ ทุกคนกรี๊ดกันริกกี้ขึ้นมาถึงเต้นเกอเกอเกออะไรอะไรอะไรกรี๊ดกันใหญ่เลยแต่พอพิธีกรบอกให้ริกกี้ทำอะไรก็ได้ที่คิดว่าดีที่สุดริกกี้ทำอะไรรู้ไหมคะ สวัสดีครับขอบคุณครับโอ้โหดิฉันนั่งอยู่ฉันกรี๊ดจนสลบเลยค่ะ โอ้โห ถูกใจ เสน่ห์แค่เขายกมือไหว้สวัสดีครับขอบคุณครับลูกสาวฉันตกใจเลยว่าทำไมแม่กรี๊ดได้ขนาดนี้นะคะฉะนั้นประเพณีไทยไปมาลาไหว้นบนอบผู้ใหญ่แต่งกายพอเหมาะแต่มีกิริยาที่ทันสมัยนั่นแหละค่ะวัฒนธรรมไทยค่ะ
เมื่อกี้อาจารย์แม่ก็ได้มาพูดถึงเรื่องว่านะเราเนี่ยไม่ตกเป็นทาสของใครเราใช้ภาษาไทยแต่บางคนใช้ภาษาไทยแต่มันไม่เป็นไทยนะคะเด็กสมัยนี้มาเนี่ยร้องเพลงนะไม่เอาหน้าเกรงใช่ไม่เอาหน้าเกรงใช่โอ้อะไรของมันนะคะฝรั่งเขาร้องไม่ชัดเราไม่ว่าแต่คนไทยเนี่ยเกรงชัยร้องได้ยังไงนะ เอามันมาดูหน่อยเด้เอามันมาดูเด้ วันนั้นเราไปแข่งได้เห็นปากไม่ชัดบอกเอามันมาดูหน่อยสิเอามันมาดูสิเขาบอกตกรอบเพราะเพลงเขาไม่ร้องอย่างเขาร้องมันดูเด้ จะบ้าเหรอ ภาษาไทยเนี่ยนะคะ เนี่ยนะเพราะนั้นเนี่ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนอบรมเรามาอย่างดีเชื่อเถอะลูกถึงเวลาเรียนเรียนไปกลับมาบ้านต้องมีน้ำใจช่วยพ่อแม่บ้างลูกไม่ใช่ทำอะไรไม่เป็นเลยน้ำทีแม่บอกมาเลยลูกขอน้ำแม่แก้วอะไรอะไรแม่หนูไม่มาแม่ใช้ใครแม่ใช้เจเจไปกินเองโอ้ แม่ออกค่าเทอมให้ซื้ออะไรให้ทุกอย่างขอน้ำแก้วเดียวมันไม่มีน้ำใจจะให้แม่ เด็กผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยนะคะกลับมาเข้าครัวค่ะอย่างเนี้ยช่วยแม่ทำกับข้าวทำขนมและรู้จักหมดขนมอะไรเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ค่อยจะรู้จักหรอกขนมดอกดินจ่ามงกุฎนะขนมดอกสโหนขนมลำเจียกไม่ค่อยรู้จักนะแต่คนนี้สิฮะเนี่ยเก่งมากรู้จักหมดนะเพราะนั้นนะลูกนะอะไรอะไรที่เป็นของไทยที่ดีๆนะลูกรักษาไว้ฝรั่งเข้ามาเมืองไทยเขาไม่ได้มาอยากดูกระโปรงสั้นๆไม่ได้มาอยากดูตึกสูงๆเพราะบ้านเขาเมืองเขาก็มีเขาอยากจะมาดูศิลปะวัฒนธรรมและความมีน้ำใจของคนไทยเรานะคะเพราะฉะนั้น วัฒนธรรมไทยใช่จะไร้ในคุณค่าหรือด้อยกว่าชาติอื่นก็หาไม่แล้วใยไทยจะลืมสมบัติไทยซึ่งควรรักษาไว้นิรันดร์กาลค่ะ
ดิฉันไม่อยากให้ท่านลืม สิ่งหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาและทรัพย์มรดกทางปัญญาของบรรพชน นั่นคือวรรณคดีไทย นั้นเสียใจอย่างมาก ที่บัดนี้เราเรียนหนังสือกันกับเรื่องของวรรณคดีไทยที่เป็นสมบัติทางปัญญาของบรรพชนน้อยมาก ไทยเป็นชาติที่มีสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะแม้แต่คนอเมริกันยังบอกเลยเขาเป็นประเทศใหญ่เสียเปล่า แต่เขาไม่สามารถจะชี้สิ่งหนึ่งสิ่งใดในชาติของเขาได้ว่านี่คือเอกลักษณ์ของเขา ไทยเป็นชาติที่เอื้ออาทรยอดเยี่ยมที่สุดในโลกไม่มีชาติใดเท่า ท่านที่เคารพคะดิฉันมีบทของกะเหรี่ยงนะเขาร้องเนี่ยขอฝากไปยังรัฐสภาและคณะรัฐมนตรีไทยด้วย และผู้ใหญ่ทั้งหลายในบ้านในเมืองผู้ใหญ่ฟัง ผู้ใหญ่ทั้งหลายโปรดฟัง ท่านอย่าปิดโทรทัศน์ช่อง 9เป็นเด็ดขาด แม่น้ำสาละวินเอ๋ย หลงตนคิดว่าใหญ่เอง แม่น้ำใหญ่เอ๋ยหลงตัวคิดว่าเติบโตเอง แม่น้ำใหญ่ เพราะห้วยเล็กมันไหลลงมาใช่ไหม สายน้ำใหญ่ก็เพราะห้วยน้อยไหลลงใช่ไหมถ้าเล็กน้อยมันไม่ไหลมารวมกันใหญ่ก็แห้งขอดนะจะบอกให้ มันคนที่มาอวดศักดาว่าใหญ่โตทั้งหลายท่านโปรดทราบด้วยว่าถ้าท่านอยู่ได้นั้นคือประชาชนสามัคคีกัน ขออย่างเดียวขอคือขอไทยเราอย่าผลาญญาติร่วมชาติร่วมจิตเป็นข้อใหญ่ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทยจงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง